กิ๊กบ่โอ้บ่าวจิตเพิ่นได้กิ๊กอยู่ในงานบุญบั้งไฟพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะ โดย บ่าวจิตเพิ่นงานเข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นสารภาพเพิ่นแน่ว่ากิ๊กตกลงนี่เป็นกิ๊กกันหรือบ่นี่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลงไปงานบุญบั้งไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่วัดบ้านอันโคกใหญ่เนาะก็คือบ้านของบ่าวจิตเองพ่อแม่พี่น้องเนาะบ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้เพิ่นก็จัด งานบุญใหญ่คืองานบุญบั้งไฟพ่อแม่พี่น้องกาหลายปีแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานบุญบั้งไฟขึ้นมาเนื่องจากว่าโรคโควิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ปีนี้เนาะก็แบบโรคโควิดก็ ทุเลาเบาบางลงแล้วเนาะเพิ่นก็เลยแบบ จัดงานบุญขึ้นมาเนาะบ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องเนาะลงไปเบิ่งฮีตคองวัฒนธรรมเนาะทางบ้านของบ่าวจิตเพิ่นว่าเพิ่นลิ้นบุญใหญ่เพิ่นม่วนซื่นโฮแซวกันแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นแห่อีหยังแน่เพิ่นเฮ็ดจังใดเนาะจูดบั้งไฟนั่นนี่พ่อแม่พี่น้องอย่างใดก็ลงไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิม่วนสิซื่นซำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่าวต้าก็อยู่เฮือนของบ่าวจิตเนาะก่อนสิลงไปก็ <laughs> สบายดีครับบ่าวจิตก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะสบายดี
โดยบุญบั้งไฟพี่น้องมื้อนี้นะ
โดย เนาะ
แม่นๆกับมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยก็หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางบ้านเพิ่นเนาะบ่ได้เฮ็ดก็คือว่าสิแต่ละปีก็
โดย
เนื่องจากโควิดพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็คือสิแบบบุญฮอดยอดถึงเนาะว่าดะ
แม่นแม่นแม่น <laughs> เจ้าเจ้า
แม่นๆ
บ่าวจิตสิบ่พาพ่อแม่พี่น้องเนาะไงง่องอีกซะบ่เนาะก็สบายดีเท่าพ่อเท่าแม่ก่อนสบายดีพ่อแม่
สบายดี
โดย <laughs> เนาะจังได๋อันคักแล้วบ่กินลาบงัวนี่
เออครับอยู่
คักแล้วเนาะโดย
ครับ
ทางนี้น่ะเป็นปู่บ่บ่าวจิตนี่
ปูเป็นปู
เนาะสบายดีเนาะ
เออ
โดยคือกันเนาะโอ้ เจ้าเห็นบ่าวจิตเพิ่นเอาลงคลิปเรื่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะละบ่าวเนาะหลานเนาะ
โดย เพิ่นเป็นอ้ายกันแท้ๆเลยนะปะ
เพิ่นเป็นว่าน้องของย่า
โอ
ละบ่าว้
เลยเป็นระบาวเนาะน้องของย่า
ระบ่าวของทาพ่อ เราน่ะเป็นระบ่าวของทาพ่อ
โดย เนาะก็
แม่นๆ
ให้เพิ่นเผาเฮือนเนาะซั่นโดยจังใดเนาะบ่าวต้าก็
พ่อลงบ่
ฮะ สิลงกันบ่โอ้ลงกันบ่นี่
พ่อนี่ลงได้พ่อ พ่อลงแม่ดิอ่ะ
ถ้าแม่ได้ท่าสิลงบ่
บ่
บ่ลงบัดปู่ได้ท่า
ลงบ่
บ่ได้ลง
โอ้ยลงเนาะ
บ่ได้ลงเนาะ ซั่นเนาะโอเคแล้วซั่นเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะลงไปเบิ่งไปชมทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นผู้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะบ่าวต้าก็สิย่างลงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เนื่องจากฝนตกเนาะฝนตกแฮงบ่บ่จิตทางนี้ เนาะพ่อแม่พี่น้องลุยมาทึกอันนี้ อึบโอ้ถ้าบ่าวจิตบ่ถมเฮือนเพิ่นนี่ถือว่าอั้งเลยแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็คือเฮือนของสาวขวัญเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องที่น้องสาวของบ่าวจิตเพิ่นแหละเนาะผู้ที่เคยออกคลิปนำบ่าวจิตเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ พู้นแหละเนาะลงไปเบิ่งไปชมทางวัดทางวาเพิ่นว่าฮีตคองประเพณีทางบ้านบ่าวจิตนี่เพิ่นลิ้นเพิ่นม่วนกันแบบใดพ่อแม่พี่น้องเพิ่น มีการคบงานกันแบบใดแน่เนาะโอ้ก็ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาลิ้นมาม่วนนำกันเนาะมาสร้างน้ำทำบุญนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบุญนำกัน พู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิช่วงประมาณ2 โมงเพิ่นจังสิจูดบั้งไฟนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เปื้อนขนาดนี้เนาะโอ้เอ้าตำกันบาดนี้ <laughs> อ๋อ พูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละทั้งนั้น <laughs> อ๋อ <laughs> เออ ว้าเพิ่นก็มีลำโพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โหแหละเนาะทางนี้ อ๋อ เด็ก ยาคูเพิ่นสิอันบ่ล่นใช่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ มันก็ตอบแสงตะเวนเนาะ <laughs> บ่สบายดี <laughs> มันก็บ่เดดแล้วเนาะอย่างนี้โอ้เอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เอาแบบนี้เด้อ
<laughs> เนาะ
ว่านเด้อ
อ้าวว่านว่านว่าน
มาสิถือให้มา
เนาะระวังเจ้าคู่เพิ่นตกเลยเนาะ <laughs> เอาสบายดีโอ้ เนาะนี่บ่าวแม็กเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหมู่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เนาะอ๋อสบายดีบ่สิ <laughs> เนาะ <laughs> หลายๆคนก็คือสิฮู้จักเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่สีบ้านพีนเนาะโดย สิลูดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คิดว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายได้อตะบิด
โอ้ถ่ายได้เนาะโดย
โอ้เปิดคลิปมาบ่ได้ถ่าย
โอ้ถ่ายได้อยู่โดย ห่างได้คลิปเดียวนี่แหละ
ทุกคนไผจีน่าจำได้ได้บ่
โดยเนาะก็หลายๆคนเนี่ยก็
ได้ก็ส่องจ้ะนะ
ชื่อบ่าวต้าบ้านเฮาเนาะ แบบ
ทีมงานบ่เตียงแหละพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น จังว่าเนาะเพิ่นก็ยังอยู่ทางเฮือนเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นยังบ่ลังลงมาเนาะมาคนเดียวนี่บ่จ้ะ
มากับหมู่สองคน
โอ้โดยโดย โฮมไว้เกลือไก่เด้อ
เนี่ยทุกคนนะโอ้มาพอยูทูบเบอร์บ้านโคก
โดยเนาะ สบายดี โดยแม่นบ่าวต้าบ้านเฮาโดยแม่นสายบุญเนาะ โดย เอาแล้วเฮ็ดแล้วทั้งนั้นเนาะ บ่าวเสียงน้อยพ่อแม่พี่น้อง เอา ทีมงานของบ่เตียงพ่อแม่พี่น้องโดย เนาะ โดย ผู้สาวแม่พี่น้องโดยเนาะ เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าเฮ็ดเส้นผู้สาวคนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ็ดรถเนาะ ข้าวสารพ่อแม่พี่น้อง บ่าวจิต ช่วยเกลือไก่แล้วเนาะมื้อนี้ โอ้ผู้คนหลายขนาดเนาะนี่
เกิด หัวแห้งเนาะ
แม่นม่วน
ก็ใส่นะก็ใส่โรนิน
แล่นกันสั้นมันนี่บ่
เออจะว่ามันจับสบายแหละ
บ่ได้เอามานำเนาะพ่อแม่พี่น้องลืมอยู่บ่รถ
อันนี้ไม่ได้เอาขากล้องตัวยาวมานะ
โอ้ บ่าว น้องบ่าวจิตลากีผู้สาวแล้วแม่พี่น้องเมียเพิ่นสิให้เนาะ
ผู้สาวมีแต่คนงามนะอยู่
แม่นโอ้ผู้สาวบ้านบ่าวจิตนี่บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปดิ
เอ้าบ่าวลาวก็มาพ่อแม่พี่น้อง สบายดี โอ้โดยอันนี้ผู้สาวในบ้านวะนี่ ฮะ
สาวในบ้าน
โอ้ อาจจะแสดงว่าบ่ฮู้จักกันบ่นี่โอ้นึกว่าอันบ่าวลาวอันชวนผู้สาวมานำเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังสิออกเนาะ อ้าวสบายดีสาวคิงคำ ลงมานำกันเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ฮุบพึกพ่อแม่พี่น้องเลยฮุบเข่าเนาะ เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องทั้งนั้น <laughs> พูดเนาะยาคูจะสิตกแล้ว <laughs> แม่นแม่นม่วนเลยทางวัดทางบ้านไปนี่เนาะผู้คนทั้งนี้ก็หลายพอสมควรเว้ยพี่น้องเอ้ย เนาะผู้สาวก็มีแต่ผู้จบงามมาสบายดี <laughs> โอ้เนาะใครแล้วเว้ยพี่น้องระวังลูกออกมานี่เต้นดองๆเด้อเว้ยพี่น้องเนาะมักม่วน <laughs> ตาบุญเพิ่น โอ้เพิ่น อ๋อเนาะ หักหลายเว้ยพี่น้องเอ้ย มีทั้งเสียงแคนเสียงสไนเสียงฆ้องเสียงกลองเนาะมีครบพ่อแม่พี่น้อง พูดยาคูเดี๋ยวสิตกพูดแหละเนาะเพิ่นปีดปีดปะใดนี่ ก็ถือว่าคนนี่โอ้มามากหน้าหลายตาพอสมควรเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยข่าวสารเซลเนาะ บ่าวจิตเพิ่นก็จักอยู่ทางใด สบายดี <laughs> โดยแม่นแม่นมาทำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาร่วมทำบุญเนาะ ใส่บ่าวแสนเพิ่นได้ซะ
ว่าแต่คนยังบ่ทันได้มา
โอ้ยเนาะบ่าวแสนตั้งบ่ได้มักม่วนนะหมู่ลีโอ้เบิ่งทีเดียวเนาะ เสียดบาทนี่ตกรถแท้ๆบาทนี่ <laughs> บ่าวต้าก็จักทีมโออยู่ใช้บาทพ่อแม่พี่น้องเว้ย ทีมฮอตโอเนาะบ่พ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าลืมแล้วบาทนี่จักแม่นผู้ใดจับโอบ่าวต้าไป โอ้ แดดแต่กระมวล <laughs> เอาคือฝนที่ตกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยันบ่รอดอยู่เนาะ ฝนยันตกอยู่แมลงนี่ พอดีแล้วแม่พี่ตมแซวสะเนาะ เนาะ โอ้มะม่วงกับพลึกว่าแดงคักกะลินี่ <laughs> โอ้ หลายปีเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นบ่ได้จัดงานอันบุญบั้งไฟนี่ เพิ่นสิอันแห่อ้อมวัดเนาะเพิ่นสิแห่อ้อมวัดนี่3รอบพ่อแม่พี่น้องแล้วเพิ่นก็สิเลาะออกไปจูดบั้งไฟข้างนอกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย อันนี้เนาะทางงานบุญบั้งไฟเพิ่นสิเอิ้นแห่บดแห่บวชพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่นก็สิหาม ยาคูเนาะแห่ไปจังซี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิเอิ้นแห่บดแห่บวช เวียนมาบัดนี้ก็พ่อทีมงานเขาเอาเตียงเพิ่นคือเก่าเนาะยังไม่ยุกง่ายไปทางใดบ่สบายดี <laughs> ไปบ่ได้โอ้โดยเนาะ <laughs> เก็บเมื่อเกลือไก่เด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะโอ้นกกระแกพ่อแม่พี่น้อง
ใกล้ว่าใกล้แค่
คือบ่แห่นำกับเจ้า <laughs> เนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายคนแทบสิบ่จื้อเนาะว่าผู้ใดเป็นผู้ใด เนาะบอต้าเห็นแล้วเว้ยพี่น้องคนที่ถือโอบอต้าไปร่อนพุ่น <laughs> บ่ได้ว่าแต่รถติดเนาะคนก็ติดคือกันบาทนี่ <laughs> โอ้ยข่าวสารนั่นก็ทึกอันนี้ บ่าวจิตกับจักไปทางใดเนาะพี่น้องลงกันแล้วเนาะ <laughs> อ๋อผู้ทางนั้นเนาะกองอีตุ้มพ่อแม่พี่น้องทางนั้น <laughs> โดย พูดเนาะบ่จิตอยู่พูดพ่อแม่พี่น้อง พ่อแล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อบ่จิตแล้วเนาะตามหาจนเมื่อย บ่จิตมันก็สิบ่ฮ้อนดอกเฮ็ดเดี๋ยวนี้ เนาะโอ้ เนาะเป็น เอ้ามาวันนี้เข้าเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง สั่นเอาน้ำหัวนี่เนาะ <laughs> โอ้ สงสัยโต้งเอาน้ำนะเบิ่งนี่เนาะ โดย โอ้ พูด แดดพลึกพะโล้พ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ ไปหยุดไว้แล้ว เนาะบ่ว่าแต่รถติดพ่อแม่พี่น้องคนก็ติดคือกันเนาะมาช่วงนี้นะ โอ้เข้าน้ำหัวนี่ไก่อิ่มบาทหนึงพ่อแม่พี่น้องเลย ป่าเนาะ <laughs>
บ่แต่ละกิ๊กมาเด้อบ่แต่
ฮะ กิ๊กบ่โอ้บ่าวจิตเพิ่นได้กิ๊กอยู่ในงานบุญบั้งไฟพ่อแม่พี่น้องเนาะเออเนาะ โดย บ่าวจิตเพิ่นงานเข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นสารภาพเพิ่นแน่ว่ากิ๊กตกลงนี่เป็นกิ๊กกันหรือบ่นี่เออ <laughs> เนาะบ่าวจิตมาได้กิ๊กเนาะอยู่ที่งานบุญบั้งไฟบ้านเพิ่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ต้าบ่ต้า
<laughs> อันนี้เนาะโอ้เพิ่นนี่บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเนาะกิ๊กผู้นั้นกิ๊กผู้นี้ อันนี้ โดย อันนี้นี่ก็สิเป็น บอนอันนี้น่ะเป็นบอนเพิ่นเฮ็ดหยังก้อยฮะ
บนพดน้ำยาคู่เด้
โอ้บอนฮดน้ำยาคูพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะคือทางหลังของบอต้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย บัดนี้เนาะก็คือสีผ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะออกไปเบิ่งเนาะ บาดเพิ่นจูดบังไฟพ่อแม่พี่น้องจังได้สิท่าเบิ่งตอนเพิ่นจูดบังไฟน้ำกันบ่นี่ ฮะ
บังไฟบ่ได้
เอ้าเพิ่นจูดบังไฟแล้วสิหรือว่าสิขึ้นเมื่อก่อนบ่
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องจังได้หยุดงานบ่มื้อนี้
หยุดงานเลยนี่โดยเฉพาะมือบุญเลย
โอ้หยุดงานพ่อแม่พี่น้องนี่นะเป็นสาวโรงงานเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่เพิ่นหยุดงานย้อนความมักนวลของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมักนวลขนาดเนาะ โดยพูด เพิ่นกับผู้สาวแม่พี่น้องห้วยเข้าอีกแล้ว โดย ผู้สาวงานนี่ก่อนนี่มีแต่ผู้งามๆเนาะแม่พี่น้องโอ้
งามผู้เดียวอะไรอย่าไปเชื่อแต่
ฮะ งามผู้เดียวนี่โอ้กระโพดกระโพดเนาะนี่กับโบแมนผู้อื่นผู้ไกลดอกแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหมู่ของ
หมู่กันพี่น้องเอ้ยหมู่กันเนาะ
บ่าวต้าบ่าวจิตพ่อแม่พี่น้องก็เลยเนาะเว้าหยอกเว้าหัวกันตามภาษาหมู่กันเนาะ จักว่าได้ผัวแล้วจักนี่ ได้แล้วบ่
โสดเด้อ
โสด ยันว่าบ่ได้เห็นกันแต่โดนละลักมีลูกมีผัว
ชื่อช่องนะบ่าวจิตเป็นคนตั้งให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยจังไดก็
โอ้จังได
ยังบ่
ไปติดตามให้เพิ่นเด้อ
โอ้ตั้งช่องแล้วบ่
ชื่อว่าจังได
อ่าสาวจีนสาวลาเด้อ
นี่ สาวทิศ
ยังไม่ลงเนี่ย
สาวทิศสาวลาวคือจะ
สาวจีนสาวลา
เป็นหยังใจดีพี่น้อง
อ๋อ <laughs> เนาะแม่พี่น้องของงานบุญเนาะมันก็ดังๆแน่ โดย เนาะ บัดนี้เนาะ
ฝากช่องให้เด้อแม่พี่น้อง
โดยเนาะบัดนี้บอต้าก็สิขออนุญาตเนาะ นำเอาโอเอาขันบาทนี่โอ้ <laughs> เนาะ อ๋อพ่อแม่พี่น้องทางนี้เห็นครับพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ สาธิตแน่ เออน้องระบาดนี่พูน โอ้ โธ่ กระดึบกระดึบเลยเนาะ ครับครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะแห่แล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะกะสิพากัน ออกไป เนาะทั้งบอนเพิ่นจูดบั้งไฟพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องบ้านนี่ เนาะกะ ถือว่า ตอนนี้เนาะกะ2 โมงเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็เว้าลงหน้าลงหลัง2 โมงเนาะเพิ่นก็เริ่มที่ทยอยออกไป บอนห่างเนาะกะเกียมจูดบั้งไฟพ่อแม่พี่น้องในบ้านนี้ โอ้นี่เนาะทางนี้เพิ่นก็ขายบั้งไฟพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าคนก็หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องมาหลายพอสมควรมื้อนี้กับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนี้เนาะก็ ทีมงานของบ่าวเตียงเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิแจกดีโด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางนี้ เนาะผู้ใดอยากได้ก็เนาะมา จับเอาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแจกให้กินฟรีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ยขึ้นไปแล้วทั้งนั้น สิเฮ็ดจังไดอันนี้เนาะ โอ้ย โดย อ๋อถูกแม่พี่น้องเอ้ยเตรียมเลยเนาะบ่จันยังได้ไหวบ่ โอ้ จังว่านี่แหละเพิ่นว่า เนาะ อ๋อยืนเป็นแถวได้นี่คือสิดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็คือว่าเนาะมันหลายคนพ่อแม่พี่น้อง โดย อ๋อเนาะ <laughs> โอ้ ตรงนี้ โอ้ บ่าวเสียงเพิ่นแฮงคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือทั้งว่าสองอันเลยนี่ <laughs> เนาะ กะเนาะบ่าวต้ากะ คือสิอันได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะออกไปอันเบิ่งทางบ่อนเพิ่นจูดบั้งไฟเนาะพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยนี่ก็ได้เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มแห่ทยอยแล้ว จังได๋ ยังอีกจักมื้อบัดนี้ฮะ อ๋ออีกเดือนนึงเพิ่นน่ะเนาะสู้ๆสู้ๆพ่อแม่พี่น้อง
รุ่นน้ำกันเด้อว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
โดยรุ่นนำกันเนาะ <laughs> จ้าเพิ่นก็มาโดยมาร่วมงานบุญนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็โอเคแล้วซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดเนาะบ่าวต้าก็สิขออนุญาตเนาะ จบคลิปเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องก็สิไป
น้ำซอยมาเตียงบ่
โอ้เนาะก็สิขออนุญาตจบคลิปเนาะสิไปแจกน้ำซอยบ่าวเตียงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ เอาไว้เนาะติดตามรับชมเนาะบ่าวต้าในคลิปหน้าเนาะ ไปจูดบั้งไฟพ่อแม่พี่น้องแต่สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้าก็คือสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี